ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรักของเชฟกระทะดำทิดโย คนซื่อเซ่อคนบ้านะครับ แล้วก็เป็นคนหล่อด้วยนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทิดโยเชฟกระทะดำนะครับ วันนี้ก็จะมารังสรรค์เมนูให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ผูกล้อมผูกไทมาอย่างดี เมื่อวานเจอบักปึกลืมครับ ข้าวผ้าขาวม้าพันหัวแล้วลืมนะคุณผู้ชมหาไม่เจอ มันโง่ มันโง่ มันปึก มันปึก มาครับ วันนี้ก็มาดูอะไร วันนี้เราก็เตรียมและตั้งน้ำร้อนแล้วนะครับ มาตามดูกันเลย เราก็นี่ เราก็จะมีนี่ หมี่หยกใส่ลงไป ติดขัดนิดหน่อย ช้านิดนึงนะ นี่ ก้อนที่สองก็ใส่ลงไป พอก่อนนะครับ สองก้อนพอนี่แหละ ครับ พอหมี่หยกสุกเสร็จแล้วเราก็ตักออกมา โอ้ กระเด็นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดนี่ เมื่อวานก็ไข่อวกาศเนาะ ทำเอาแสบแขนไปหมดพ่อแม่พี่น้อง มา นะครับ เราก็ตักออกมา ตักออกมา อุ้ย ครับ ตักเสร็จแล้วก็วางกล้องไว้ก่อนจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำนะเด้อ เชฟกระทะดำ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเชฟกระทะดำทิดโย คนซื่อคนเซ่อและคนบ้าและก็คนหล่อด้วยนะครับ ก็มาพบกับเมนูต่อไป แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป อันนี้เมนูนี่นะครับ อวกาศนะครับ อยู่บนฟ้านะครับ เมนูนี้ครับ อยู่บนฟ้า พอน้ำมันร้อนเสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไป มันคือเมนูไข่ดาว ไข่ดาว เมื่อวานไข่อวกาศเล่นทำแสบ วันนี้ลาบแล้ว ลาบแล้วพ่อแม่พี่น้อง คุณผู้ชมทำอะไรกินกับข้าวครับ ก็อย่าลืมนะครับเนี่ย พี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยน เปลี่ยน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ อุ้ย พี่น้องขอใช้โล่หน่อย พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชม กระเด็นกระเด็น เมื่อวานเจอไข่อวกาศเล่นเอาแสบไปหมดเลย พองเลย เริ่มสุกแล้วหนึ่งแก่น เราก็จะตักขึ้นมาเลย สุกแล้วเราก็ตักออกมา วางไว้ก่อน แอบไว้ก่อน โอ้เนาะ ลำบากลำบนจริง โยนให้หมากินก็ดีมั้ง ยาย หยอกหยอกหยอก เราก็จะใส่แก่นที่สองลงไป เอาโล่บังไว้ รอสุกก่อน แตกแรงมาก ต้องใช้โล่ครับ เรามีโล่ เราเป็นนักรบโบราณ ยาย กันไว้ แท้จริงต้อง มาพบกับเชฟกระทะดำนะครับ แล้วก็สุก สุกแล้วเราก็ตักออกมา แอบไว้ก่อน แก่นที่สามก็ตอกลงไป แล้วก็เอาโล่บังไว้ วันนี้พ่อแม่พี่น้องทำอะไรกินกับข้าวครับ มาตามดูผมต่อ หุงข้าวแล้วผมครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูแซ่บๆ เด็ดๆ กันต่อนะครับ รวมใจเป็นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็สุกนะครับ ขยับ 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 เข้ามาสิ กระเซ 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 เข้ามาหน่อย มาครับ มาครับ ขยับ ขยับเข้ามาครับ พ่อแม่พี่น้องอาจจะมองไกลไปหน่อย ไม่มีตากล้องถ่ายให้นะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะการ อุ้ย ยังกระเด็นอีก อุ้ย เราก็ตักออกมา วางไว้ก่อน ปิดเลย อุ้ย เอาแอบไว้ข้างนี้นะ สามแก่น แล้วก็ไปตามเมนูต่อไป